เห็นไหมเนี่ย ที่เขียนว่าชุมชนท่องเที่ยวตลาดมูโนะนะครับ เนี่ย แต่รถพวกนี้ตอนนี้ราคามันสูงมากเลย เอา นาย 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 น้องเชื่อ
ไม่ขึ้นด้วย
แม่ไม่เป็นไร
ดูความสุขเด็กๆ
เห็นไหม มีความสุขไหม เย็นๆ อย่างเงี้ยมีความสุข มามูโนะได้สุขแน่นอนเลย
เนี่ยช่างภาพประจำ
โอ้โห เนี่ยเป็นช่างภาพของชุมชนท่องเที่ยว บอกไฮไลท์พิเศษในวันนี้นะครับ ของการท่องเที่ยวตลาดมูโนะวันนี้นะครับ ก็คือการขึ้นรถแล้วก็เที่ยวในพื้นที่ของตลาดนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะไปส่งคนที่โดยสารนะครับ ที่มาจากมาเลเซียบ้าง มาจากเมืองไทยบ้างนะครับ ที่เขาจะคอยอยู่ข้างนอกนะครับ แล้วก็รถนี้ก็จะวิ่งไป คนหล่อ วันนี้เราเจอคนหล่อ คนลากขับ
นี่แหละครับ คนขับ
คนขับ ผู้โดยสารนี่ คนขับนี่ผู้โดยสารคนหนึ่งจะเก็บกี่บาทจ๊ะ อ๋อ รอบหนึ่ง 1 เหรียญ โอ้ ไม่ได้จ่ายเป็นเงินไทยเนาะ
ไม่ถึง 10 บาท
ไม่ถึง 10 บาทนะ ก็จ่ายเป็นเงินมาเล 1 เหรียญ 1 เหรียญเท่ากับ 7 บาทนั่นแหละเนาะ โอ้ เป็นยังไงป้าดอ ป้าดออยู่หลังสุดเลยนู่น
โอเค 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 โอเค
เห็นไหมนะครับ ก็มาได้นะครับที่ตำบลมูโนะ
ถือว่าเป็นมิติใหม่ของมูโนะนะ
นี่ก็เป็นมิติใหม่นะครับ ก็จะมีเดินเที่ยว แล้วก็ขึ้นรถด้วย แล้วก็มีโชเล่ด้วยนะครับ แล้วก็มีรถรับจ้างด้วยนะครับ ก็จะขึ้นอันไหนก็ได้หมดนั่นแหละนะครับ ผู้โดยสารทั้งหมดนะครับ ก็เรา royak pado Malaysia lah deh, kawan-kawan kito lah, gugu kito, saing-saing kito, hak duk Malaysia sak ni tu. Deh, marilah. Deh, pado hari Jumaat ataupun hari Sena deh. Ramai deh, ramai. Ado berjuale, ado buleh berjua, buleh apo lah. Ore mari tak nok make, nok apo pun buleh. Bare make banyok-banyok deh. Bare make ni sedak-sedak belako, banyok-banyok lah di Munuk. Kalu mari tu buleh kato bibik lah balik ke rumoh. Sedak. Jadi nok oyak lah kepado saing-saing kito lah, hok duduk di mano pun ikut lah. Dan di dale, walau negeri Siye kito pun, dale Tani, apo Naro kito ke Tanjung Mas ataupun di Weng, deh. Marilah mari berjale. Sebabnyo di Munuk ni จะมีของขายราคาถูกมากเลยนะครับ ในเรื่องทั้งหมดนะครับ สากกะเบือยันเรือรบ ถึงว่ามีทุกอย่างที่เราขายกัน
วัยรุ่นปาดแล้ว คนขับอย่าวิบนะ วัยรุ่นปาดหน้าเมื่อกี้ โอ้ ใจเย็น ใจเย็น ก็
ใจเย็นๆ เห็นไหม
บรรยากาศสุดยอด เดี๋ยวนี้สุดยอด สุดยอด
โอ้ เห็นไหมเห็นไหมอ๋อ ดูแหละนะครับ
น่ามาซะเหลือเกินน่าเที่ยวซะเหลือเกินมูโนะบ้านเรา
โอ้ โห มาเที่ยวนะมูโนะบ้านเราเนี่ยเพราะว่าน่ามาเที่ยว ถ้ามาแล้วนี่ก็เข้ามาในพื้นที่ก็ถามใครก็ได้นะ ว่าจะไปไหนก็ได้ ไปเที่ยวไหนจะไปกินอะไร จะไป ซื้ออะไรอะไรแบบนี้ก็บอกได้นะครับเดี๋ยวจะมีพรรคพวก แล้วก็อาจจะพาบริการให้นะครับก็ไม่ค่อยได้เจอกันแบบนี้ไอ้เรื่อง มี รถบริการอย่างนี้ในพื้นที่ ของการท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าที่ไหนนะก็ไม่ค่อยมีนอกจากเมืองใหญ่ๆนะครับตามเมืองใหญ่ๆแต่ที่นี่นี่เราไว้เฉพาะ ไปชมดูเรื่องของ ปูล้านปี ตลาดนัดยิ่งใหญ่ ตลาดสองแผ่นดิน แล้วก็ไปดูในเรื่องของการ ทำงานของพ่อแม่พี่น้องในเรื่องของจักสานต่างๆในเรื่องของอาชีพในเรื่องของดีมีอาชีพ
ปลาดาวลงแล้ว
โอ้โห มันก็มีได้ทุกอย่างเลยแบ้ขอบคุณมากนะแบ้ นะ
ขอบคุณครับ
Terima kasih, terima kasih. โอ้
อยากไปเที่ยวไหนบอกคนนี้
โห โอ้โห เนี่ยก็สำหรับพี่น้องของเรานะครับที่อยู่ต่างถิ่นนะครับ ก็ชมแล้วนะครับก็พยายามแชร์กันหน่อยนะครับก็มาเที่ยวกันหน่อยวันนี้นะครับดูก็ ของมันหมดแล้วนะครับ <laughs> ไม่ค่อยมีกินแล้ว
ยังไม่ทันมืดหมดแล้วเหรอ
นะ ยังไม่ทันมืดนะครับมันหมดแล้วนะครับก็ ไปซื้อของเสร็จแล้วก็มานั่งกินได้นะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาเตรียมไว้สำหรับมานั่งกินซื้อของแล้วก็กิน นะครับวันนี้จะจบลงด้วยเบนสมายเบนสไตล์เบนลาเดน